สำหรับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตร ปัจจัยทางด้านสังคม การศึกษาจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้สังคม การศึกษาจะช่วยให้คนในสังคมสามารถปรับตัวได้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การศึกษาจะช่วยให้คนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ปัจจัยทางเศรษฐกิจ การวางแผนทางการศึกษาจำเป็นต้องพิจารณาถึงโครงสร้างและแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เพราะภาวะเศรษฐกิจมีผลต่อการศึกษาของประชาชนอยู่มาก กล่าวคือ ประการแรก เศรษฐกิจเป็นทุนของการศึกษา ประการที่สอง เศรษฐกิจต้องการกำลังคนที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ปัจจัยทางด้านปรัชญา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตร ศรีสะอ้าน ได้สรุปไว้ดังนี้ เนื้อหาสาระของการศึกษา ปรัชญามีส่วนช่วยกำหนดจุดมุ่งหมายของการศึกษาเพื่อให้ได้แนวทางการจัดการศึกษาที่ดีที่สุด เพื่อชีวิตและสังคมปัจจุบันและอนาคต ด้านวิธีการ ปรัชญามีส่วนช่วยวิเคราะห์ สังเคราะห์ ตีความ โดยใช้เหตุผลตามหลักตรรกวิทยา เกี่ยวกับคำและแนวคิด หลักการทางการศึกษาเพื่อให้เกิดความชัดเจนในความคิด ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นใจในการปฏิบัติงาน ปัจจัยทางด้านการเมืองการปกครอง การจัดการศึกษากับการเมืองการปกครองมีความสัมพันธ์กันมาโดยตลอด รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษา ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างบุคคลให้มีความรู้สำนึกและมีความรับผิดชอบทั้งต่อสังคมและตนเอง มีความคิดและความสามารถในการประกอบอาชีพ มีจริยธรรม คุณธรรม วัฒนธรรม พลานามัย ระเบียบวินัย มีความรัก และธำรงศิลปวัฒนธรรม ความเป็นไทย หวงแหนแผ่นดินเกิด ตลอดจนมีความซาบซึ้ง และสามารถมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข